เบิ่งเบิ่งเห็ดออกอยู่ข้างร้าน ออกอยู่ในเมืองเลยเด้อนี่ในเมือง ออกอยู่ข้างร้านเลยเนี่ยอันนี้ก็ห้าง เบิ่งเห็ดมันออกเอาคิดเบิ่ง เนี่ย เบิ่ง หนึ่งดอก ใส่ว่ามันอีกดอกหนึ่งอยู่ไส หนึ่งดอกแล้ว เนี่ยสองดอก เนี่ย เนี่ยข้างรถคนเนี่ย เนี่ยสามดอกนี่จะออกกำลังโผล่เนี่ย เนี่ย สี่ดอก เนี่ยห้าดอก เบิ้ง เบิ้งมันออกเบิ้งเห็ดออก หกดอกอยู่นี่อีก ไหนวะมันเศร้านี่ ข้างทางเลยเบิ้ง เนี่ย เนี่ย อีกสองมือเดี๋ยวเขาสิมาเก็บ เนี่ยข้างเลยน่ะห่างเลยเนี่ย เบิ้งเนี่ยห่าง ข้างรถเบิ้งมันออก เบิ้งเบิ้งโลดเบิ้งคุณอ่ะ ปุ๊ปุ๊อยู่เนี่ย เสร็จค่อยแน่เดี๋ยวไปเก็บไปแกง